14 พฤศจิกายน วันเบาหวานโลก ก้าวสู่ชีวิตใหม่ด้วย ภาวะเบาหวานสงบ เพื่อนๆทราบไหมครับว่าโรคเบาหวานนั้นส่งผลกระทบต่อสุขภาพของคนไทยอย่างมาก ในวันเบาหวานโลกที่ผ่านมา 14 พฤศจิกายน มีข้อมูลเปิดเผยว่าคนไทยป่วยเป็นเบาหวานมากถึง 6.5 ล้านคน ตัวเลขนี้บ่งบอกถึงความสำคัญที่เราทุกคนต้องหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพกันให้มากขึ้น ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ เพราะโรคเบาหวานไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพโดยตรงเท่านั้น แต่ยังนำไปสู่ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลที่สูงถึง 47,000 ล้านบาทต่อปี ข้อมูลนี้อาจทำให้หลายคนต้องตกใจเลยใช่ไหมครับ จากข้อมูลล่าสุดของ Idea Diabetes Atlas ปี 2025 พบว่าคนไทยอายุ 20-79 ปี เป็นเบาหวานสูงถึง 11.7% ซึ่งสูงเป็นอันดับ 4 ในอาเซียน และสูงกว่าค่าเฉลี่ยทั่วโลกที่ 11.1% ครับ นี่คือสัญญาณเตือนที่เราทุกคนต้องตระหนักถึงความเสี่ยงของโรคเบาหวาน กระทรวงสาธารณสุขได้ออกมาเน้นย้ำถึงความเสี่ยงของผู้ป่วยเบาหวานที่อาจเกิดภาวะแทรกซ้อนร้ายแรงเช่นโรคหัวใจและโรคไต ดังนั้นในวันเบาหวานโลกปีนี้จึงเป็นโอกาสดีที่เราจะมาร่วมกันส่งเสริมการป้องกันตรวจคัดกรองโรคเบาหวานตั้งแต่เนิ่นๆและดูแลผู้ป่วยอย่างครอบคลุม แล้วเราจะทำอย่างไรให้สุขภาพดีขึ้น ทันตแพทย์หญิงดร.อรุณีลายธีรพงศ์ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการจาก Abbott ได้ให้ข้อมูลที่น่าสนใจว่าแม้เบาหวานเกิดจากหลายปัจจัยแต่ วิถีชีวิต คือปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อความรุนแรงของโรคและการเกิดภาวะแทรกซ้อน ประเทศไทยและประเทศอื่นๆในเอเชียกำลังเผชิญกับการขยายตัวของเมืองอย่างรวดเร็ว ทำให้ผู้คนเคลื่อนไหวร่างกายน้อยลงและรับประทานอาหารที่ไม่เหมาะสมมากขึ้นจากการศึกษาพบว่าผู้ป่วยเบาหวานในเอเชียมากถึง 3 ใน 4 คน มีความเสี่ยงในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ไม่ดีนี่คือเหตุผลว่าทำไมการดูแลโภชนาการตั้งแต่แรกจะมีความสำคัญอย่างยิ่ง มุ่งสู่ ภาวะเบาหวานสงบ จากสถิติที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้เราตระหนักถึงความจำเป็นเร่งด่วนในการดำเนินกลยุทธ์เชิงรุกที่สามารถนำไปปฏิบัติได้จริงควบคู่ไปกับการให้ความรู้และการสนับสนุนในระยะยาวกระทรวงสาธารณสุขจึงได้ร่วมมือกับหน่วยงานและสมาคมวิชาชีพที่เกี่ยวข้องจัดทำแนวทางการดูแลผู้ป่วยเบาหวานให้เข้าสู่ภาวะเบาหวานสงบ Diabetes Remission Guidelines เมื่อปีพุทธศักราช 2565 โดยเน้นการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตในผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่ 2 เพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้ต่ำกว่าเกณฑ์วินิจฉัยโรคอย่างต่อเนื่องอย่างน้อย 3 เดือนโดยไม่ต้องใช้ยา แต่เดี๋ยวก่อน ภาวะเบาหวานสงบไม่ใช่การหายขาดนะครับ จากข้อมูลของสมาคมโรคเบาหวานแห่งประเทศไทย ภาวะเบาหวานสงบ Remission หมายถึงภาวะที่ผู้ป่วยสามารถควบคุมระดับน้ำตาลเฉลี่ยสะสมในเลือด HbA1c ให้ต่ำกว่า 6.5% หรือ 48 โมลติดต่อกันอย่างน้อย 3 เดือนโดยไม่ใช้ยารักษาเบาหวานโดยตรง ทันตแพทย์หญิงดร.อรุณีเน้นย้ำว่าแม้ภาวะเบาหวานสงบจะเป็นเป้าหมายที่ผู้ป่วยหลายคนใฝ่ฝัน แต่ต้องเข้าใจว่าต้นเหตุสำคัญอย่างภาวะดื้อต่ออินซูลินและปัจจัยทางพันธุกรรมยังคงอยู่ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องดูแลพฤติกรรมการใช้ชีวิตอย่างต่อเนื่องเพื่อรักษาสภาพนี้ไว้ โภชนาการ กุญแจสำคัญที่มักถูกมองข้าม ความสำเร็จในการปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตขึ้นอยู่กับการปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ไม่ว่าจะเป็นการปรับโภชนาการหรือการออกกำลังกายล้วนต้องทำอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นเรื่องท้าทายในชีวิตประจำวัน ดังนั้นอาหารทางการแพทย์สำหรับผู้ป่วยเบาหวานจึงเป็นอีกทางเลือกที่ช่วยให้เราควบคุมโภชนาการในแต่ละวันได้ดียิ่งขึ้น แล้วอาหารทางการแพทย์ช่วยได้อย่างไร จากการศึกษาวิจัยทางคลินิกเมื่อปีพุทธศักราช 2560 ในกลุ่มผู้ใหญ่ที่เป็นเบาหวานชนิดที่ 2 จำนวน 235 คนที่มีน้ำหนักเกินและโรคอ้วนพบว่าการรับประทานอาหารทดแทนสูตรครบถ้วนสำหรับผู้ป่วยเบาหวานควบคู่ไปกับการปรับแผนการบริโภคอาหารให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคลช่วยลดระดับน้ำตาลเฉลี่ยสะสมในเลือด HbA1c ได้ถึง 1.1% ลดน้ำตาลในเลือดหลังอดอาหารได้อย่างมีนัยสำคัญลดน้ำหนักได้เฉลี่ย 6.9 กิโลกรัมหรือ 8.3% และลดความดันโลหิตขณะที่หัวใจบีบตัว Systolic Blood Pressure ได้อย่างมีนัยสำคัญ การศึกษานี้แสดงให้เห็นว่าการใช้ผลิตภัณฑ์อาหารสูตรครบถ้วนสำหรับผู้ป่วยเบาหวานแทนมื้ออาหารบางส่วนหรือทั้งหมดในแต่ละวันเป็นทางเลือกที่เหมาะสมและนำไปใช้ได้จริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีน้ำหนักเกินหรือเป็นโรคอ้วนรวมกับเบาหวานและกำลังมองหาทางเลือกในการดูแลสุขภาพอย่างยั่งยืน ทันตแพทย์หญิงดร.อรุณีเสริมว่าการใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้แทนมื้ออาหารเป็นทางเลือกที่ช่วยให้ผู้ป่วยมีโอกาสผสมผสานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการที่หลากหลายเข้ามาในแผนการกินของตนซึ่งอาจส่งผลให้ปฏิบัติตามแผนโภชนาการได้อย่างสม่ำเสมอมากขึ้น สร้างสุขนิสัยในออฟฟิศควบคุมเบาหวานได้ดีขึ้น การดูแลเบาหวานให้ได้ผลต้องอาศัยความตั้งใจและการปรับพฤติกรรมให้เหมาะสมกับวิถีชีวิตสอดคล้องกับแนวทางวันเบาหวานโลกปี 2568 ที่ให้ความสำคัญกับการจัดการโรคเบาหวานในที่ทำงานมีเคล็ดลับง่ายๆที่ช่วยสร้างสุขนิสัยที่ดีระหว่างวันทำงานได้มากขึ้น มาดูกันว่าเราจะปรับเปลี่ยนอะไรได้บ้าง วางแผนล่วงหน้า เตรียมอาหารเช้ากลางวันเย็นและของว่างล่วงหน้าโดยเน้นอาหารที่สมดุลทั้งคาร์โบไฮเดรตโปรตีนและไขมันดีรวมถึงเลือกอาหารที่ดีต่อสุขภาพ อาหารทดแทน พิจารณาใช้อาหารทดแทนสูตรครบถ้วนสำหรับผู้ป่วยเบาหวานเช่นกลูเซนาเพื่อช่วยควบคุมระดับน้ำตาลและปริมาณแคลอรี่ เลือกคาร์โบไฮเดรตให้ฉลาด ทำความเข้าใจเรื่อง ดัชนีน้ำตาล Glycemic Index GI เลือกอาหาร GI ต่ำเช่นข้าวบาเลข้าวโอ๊ตควินัวผลไม้บางชนิดและถั่วต่างๆ ของว่าง เลือกของว่างที่มีประโยชน์เช่นถั่วไม่ใส่เกลือผลไม้หรือผักที่มีไฟเบอร์สูงและควบคุมปริมาณให้เหมาะสม เคลื่อนไหวร่างกาย ออกกำลังกายระดับปานกลางอย่างน้อย 150 นาทีต่อสัปดาห์เช่นเดินเร็ววิ่งเหยาะๆหรือว่ายน้ำ เคล็ดลับเพิ่มเติม ใช้บันไดแทนลิฟต์ ชวนเพื่อนร่วมงานตั้งกลุ่มออกกำลังกาย ดื่มน้ำให้เพียงพอ ทันตแพทย์หญิงดร.อรุณีกล่าวสรุปว่าการดูแลโภชนาการของผู้เป็นเบาหวานควรปรับให้เหมาะกับความต้องการเฉพาะบุคคลขณะเดียวกันพฤติกรรมและวิถีชีวิตในที่ทำงานก็มีส่วนสำคัญต่อสุขภาพโดยรวมการเริ่มต้นปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตและดูแลโภชนาการตั้งแต่เนิ่นๆเป็นสิ่งจำเป็น คำถามชวนคิด คุณผู้อ่านคิดว่าอะไรคือสิ่งที่ท้าทายที่สุดในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อควบคุมเบาหวาน มีเคล็ดลับอะไรที่อยากจะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่กำลังดูแลสุขภาพอยู่บ้างไหมครับ อย่าลืมมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่างนะครับ การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพเพื่อวางแผนโภชนาการและวิถีชีวิตให้เหมาะสมกับกิจวัตรและสภาพแวดล้อมในการทำงานถือเป็นสิ่งสำคัญนะครับ